สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถใหม่มาก ๆ เลยนะคะ MG6 เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด Turbo Sunroof เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ซันรูฟระบบไฟฟ้านะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้านะคะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ใช้งานออกรถ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีซันรูฟระบบไฟฟ้ามีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ เวลาเปิดก็จะเปิดได้จากตรงนี้นะ แต่ว่าต้องกด central lock ก่อนนะคะ สักครู่นะคะ รถสวยมาก ๆ เป็นรถที่ขับดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ รถสีดำภายในสีดำแนวสปอร์ต ติดฟิล์มสีดำอีกต่างหากนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ กว้างมาก ๆ เลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถเครื่องเทอร์โบพันแปดนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีค่ะ หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ เครื่องแรงขับดีมาก ๆ เลยนะคะ MG6 หนึ่งจุดแปด นะคะ เทอร์โบ sunroof เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ